สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อยู่ในช่วง Mix Reaction ครับทุกคนก็ก่อนอื่นนะครับมิกรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel ของมิกด้วยหน่อยนะครับผมแล้วหากว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับ Mix Reaction ในคลิปนี้นะครับทุกคนมิกก็จะมา Reaction Moment ของคู่หยิ่นวอร์เช่นเคยเลยนะครับและคลิปที่มิกจะนำมา React ในวันนี้นะครับเป็นไลฟ์จาก Fandom Exclusive Live นะครับใน Hashtag หยิ่นวอร์ The Pleasure Live on Hill นั่นเองนะครับทุกคนจะน่ารักมากน้อยแค่ไหนจะมีโมเมนต์อะไรให้เราได้ดูกันเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เช่นเคยเลยถ้าหากว่าใครดูแล้วก็มาดูไปพร้อมๆกับมิกอีกรอบหนึ่งเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ go
มาแล้วค่ะต้อนรับทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ
พี่ก้อง
วันนี้มาแล้วค่ะพี่ก้องปิยะนะคะ วันนี้ต้อนรับชาวแฟนดอมทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กับการไลฟ์สดนะคะของแฟนดอม Exclusive Live นะคะ คู่รักนะฮะเอ้ยไม่ใช่คู่รัก คู่เพื่อน
คู่
คู่เพื่อนคู่จิ้นนะฮะมา
จิ้นคู่จิ้น
เล่นเกมกันมาออกทริปกันนะซึ่งทริปแรกก็เป็นน้องก๊อตน้อง
อิช
ริชชี่ที่สองก็เป็นน้องมิวน้องกราฟแต่ทริปนี้นะคะก็บอกก่อนแล้วว่าเป็นคู่จิ้น
ี่
ใช่ไหมคะในละครที่เรียกว่าดังมากๆเลยนั่นก็คือน้องหยินกับน้องวอนะคะ
ใช่
ก็เลยตั้งชื่อเก๋ๆเลยโดยครีเอทีฟชื่อน้องเอกนะคะเป็นหนุ่มหล่อแห่งบริษัทเลยนะคะชื่อหยินวอ The Pleasure Life on Hill นะพอบอก on Hill ก็รู้แล้วว่าคือต้องจัดอยู่บนภูเขาแน่นอน แต่ไม่บอกค่ะว่าเขาไหน
โอลิมปัส
จะเขาที่แบบไหนไม่บอก
เขาพอ
เขาเทือกเขาอัน
อาจจะเป็นเขาเลยนะคะ
เขา
ยอดเขาโอ
เขา
พอ
ลิมปัส
พอหรือเขาไหนเราไม่บอกนะคะเราก็บอกอีกทีหนึ่งนะคะเอาวันนี้ใครดูนะคะก็ติดแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กคือหยินวอ The Pleasure Life on Hill นะคะช่วยกันเร่งติดกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ แล้วก็ช่วยทวิตกันให้ถึงอันดับต้นๆเลยนะอันดับหนึ่งก็ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กว่า หยินวอ
ยินวอเดอะ
เก็บไปทำไมล่ะหยินวอ The Pleasure Life on Hill นะคะ
Life on Hill
ไปขับรู้อยู่แล้ว
ข้างหน้าจอคงมีขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ
มีขึ้นมีขึ้นค่ะมีขึ้นค่ะ
มีขึ้นไหมคะหน้าจอมีขึ้นไหมคะมีขึ้นอยู่นะคะ
ขึ้นอยู่ค่ะขึ้นอยู่
แล้วก็แฟนๆนะคะที่เข้ามาติดตามชมวันนี้นะคะต้อนรับทุกคนเลย อยากถามคำถามหยินวออะไร ส่งเข้ามาเลย เดี๋ยวจะคัดเลือกขึ้นมาให้ถามกันและบอกก่อนนะคะว่า วันนี้เรามาเนี่ยทั้งสองคนมาเจอกันเลยนะคะ เรียกว่ามากันครบเลยนะคะอ่ะปรบมือต้อนรับหยินกับวอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
น่ารักขนาดลูกเองก็ยังรู้สึกว่าชื่นชอบชื่นชมเลยนะคะ น้องวอและน้องหยินเกือบผิดคนนะคะหยินหยินน้องหยินกับน้องวอนะคะก็เป็นใช้เรียกของฉันเองทำไม
ครับผม
คนที่ฉันถูกใจก็เรียกหยินหยินหยินเงี้ยจะมาหยินหยินหยินวอนะคะ
คือชื่อพี่หยินน่ะต้องเสียงต่ำใช่ปะหยิน
หยินกับวอวันนี้เป็นไงมายากไหมรถติดไหม
แต่หลายครั้งอ่ะมันจะชอบหลงไปเป็นเสียงแบบหยินหยินอย่าง
ติดนิดนึงครับ
น้องเมื่อเช้าฝนตกอะเนาะ
เงี้ยทุกรอบเลย
เช้าไปหัวหิน
หนักมากเลยไม่ได้ไปหัวหินอุ้ยบ้านไม่ขนาดนั้นนะหยินมันก็ไม่ไกลขนาดนั้นนะบริษัทพี่อะแหม
เช้าไปหัวหิน
เจ้าเล่นอยู่เรื่อยเลยขนาดอุ้ย กระเซากระเซาแล้วเมื่อเช้าไปทำงานรถน้ำเจอน้ำท่วมไหม
ไม่เจอเราไม่เจอ
ไม่เจอครับ
โชคดีเนาะนี่เพิ่งเมื่อกี้คุยกันหลัง
ครับ
on air นะครับเพิ่งทราบว่าน้องวออ่ะเรียนสถาปัตย์จบแล้ว
จบแล้วครับ
หน้าเด็กมากๆเลยอ่ะ
ใช
ส่วนน้อง่หยินก็
ใครจะไปเชื่อว่าอายุ 26 วะ
เรียนอยู่วิศวะ โอ้โหเก่งทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยเป็นไงเคยเจอพี่มาก่อนไหม
เคยดู
ดูทีวี
หนังครับใช่
ใช่ไหมพี่เหมือนตัวจริงเหมือนสวยเหมือนตัวจริงไหม
ครับผม
อ่า
น้องวอพูดดังขึ้นหน่อย
อยู่
ได้ครับได้
ค่ะ
เป็น
ครับได้ครับ
ค่ะ อ่ะทักทายชาวแฟนดอมหน่อยค่ะ
ครับก็สวัสดีคัรับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
สวัสดีคร บ
เสียงเบาจังเลยอ่ะ
นี่นะคะทั้งสองท่านก็จะมาร่วมในกิจกรรมแฟนดอมของเรา Exclusive Live กับเราด้วยนะคะตอนพี่ติดต่อไปรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น
เขาก็ชอบทำทรงผมเหมือนกันเนาะ
พี่เจอน้องหญิงก่อนนะ
ใช่ครับ
เราไปกินข้าวกันใช่ไหม
คือแหวกแบบ
ใช่
กับพี่แบงค์เนาะแล้วก็คุยกันอะไรอย่างนี้
ครับผม อืม
ใช่กับวันเกิดวันหนึ่งวันใช่แล้วใช่แล้ว
บอกว่าฝาก Happy Birthday น้องวอด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่พี่บอกไปเองแหละแต่เขากินข้าวกันน้อยนึง พี่กะจะเลี้ยงข้าวเขาไม่ค่อยใกล้เขาเกรงใจอ่ะ กินกันคนละจานแบบน้อยมากเลยพี่ก็แบบเป็นห่วงอ่ะ
ทีแรกก็ต้องแบบนั้น
อ่ะอัปเดตผลงานอะไรนะคะ
ทีแรกก็ต้องแบบนั้น
เนี่ย
เดี๋ยว on hill ค่อยว่า
เดี๋ยว on hill พี่เลี้ยงเต็มที่เลย
เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากัน
on hill พาไปกินเต็มที่
ครับ
อยากทานอะไรบอกเลยนะคะยินตอนนี้ผลงานไงบ้าง
ผลงานนะครับก็จริงๆมันเป็นผลงานเก่าเนาะเป็นซีรีส์อะไรแหละก็สำหรับใครที่ อยากรู้จักเราก็ดูก็ได้ครับแล้วก็มีงานกีฬาสี
เสียงเบามากเลยอะทุกคนมีขอใส่หูฟังก่อนนะ
ของค่ายของพวกเราก็คือชวนให้คนทางบ้านเนี่ยมาร่วมเล่นกีฬากับพวก
ใช่
ทีมของพวกเราครับ
เมื่อไหร่คะกีฬาสีเนี่ย
17 ตุลาคมนี้
อ๋อพี่ไปเป็นชีลีดเดอร์ได้ไหม
นะ
ได้ครับ
ได้ไหมแต่จะเต้นไหวเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะกลัวเต้นไม่ไหวเดี๋ยวพี่ส่งน้องๆไปแทนได้ไหมฮะ
เชียร์ลีดเดอร์
อันนี้คืองานที่จะมีถึงคือ17 ตุลานะก็คือกีฬาสีนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ
อ๋อ วันนี้นะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับหยิ่นวอร์
เออ
The Pleasure Live
เอออยู่เป็นอีกแล้ว
ใช่ งานนี้ครับผม
งานนี้ครับ
แล้วบอกก่อนนะคะงานนี้นะคะที่บอกขึ้นอยู่ในทวิตเตอร์บอกว่าบัตรหมดแล้วหมดแล้วไม่เหลืออีกนิดหน่อยนะคะไม่ถึง100 ใบนะคะ
ไม่ถึง100 ใบ
รีบเข้าไปเลยวันนี้ไปจองเลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะรีบจองเลยนะคะ ตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับ 9 แล้ว ช่วยอีกนะคะกดอีกค่ะกดอีกค่ะกดอีกค่ะกดรัวๆค่ะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจค่ะ อ่ะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกค่ะเมื่อกี้ถามน้องหยินแล้วถามวอหน่อย
ที่ได้ โหจากได้ดู คุยกับพี่ว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้างก็รู้สึกว่าน่าสนุกมากครับแล้วก็รู้สึกดีที่มันจะได้ร่วมทำบุญด้วยใช่ไหมครับในงาน่นี้
ใช เรามีเงินรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมอบให้กับนะคะ มูลนิธินะคะเด็กนะคะเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ใครก็ตามที่ตอนนี้นะคะจองบัตรไปด้วยเนี่ยหรือว่าจองบัตรไปแล้วก็ได้ร่วมมือกันแน่นอน ดีใจไหมคะ
ดีครับอยาก
ดีนะดีได้
นะ
ลุ้นว่าจะไปเจออะไรกิจกรรมอะไรบ้าง
ทำงานแล้วก็ได้ เห็นเขาว่ามีล่าหมีนะเขาปะล่าหมี
ล่าหมีกิสลี่
มีเหรอมีเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าพูด
วอก็ยังล่าน้องอีกต่อเลย
แล้วเมื่อกี้ได้คุยกิจกรรมพี่เอกเขาว่าไงบ้างน้องยิน
คือบอกอยากทำอะไรก็บอกมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ผมบอก
อ้าว
้
ผมเลยอยากโดดร่ม
โอ้โหแล้วพี่ถ่ายยังไงล่ะคะน้อง
โดดไปกับผมไงโดดไปพร้อมกันแล้วก็
แล้วก็อย่างเงี้ย
ออกเขาเรียกรู้ไหมมีจริงนะเขาเรียกแทนดัม
อ๋อที่ไปกู้
โดดคู่กันประกบนี้เลย
เริ่มกลัวแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มไม่ได้แล้วไม่ได้
กลัวความสูงครับ
กลัวความสูงแล้วกลัวพี่
ความสูงครับ
มันโดดคู่อย่างนี้เลยไหมคะพี่เคยทำค่ะสองคนเคยไปเที่ยวด้วยกันบ้างไหม
เค
บ่อยอยู่นะครับเราไปเที่ยวค่อนข้างบ่อย
ย
แล้วไปพวกออกแคมป์นี่เคยไปไหม
แคมป์ผมไม่เคยไปแคมป์เลยครับ
ยังไม่เคยเข้าป่า
ไม่เคยเข้าป่า
ครับผม
คือปกติแยกกันไปใช่ไหม
ใช่
ที่เวลาไปป่าใช่ไหมแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มารวมกันใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
ก็
ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นการทำงานที่มันหนึ่งได้เที่ยวด้วยแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ที่เราทั้งสองคนยังไม่เคยเจอเลยคือ แฟนนอกจากแฟนคลับจะดูเราแล้วเรายังได้เห็นแฟนคลับอีกทีหนึ่งเหมือนกันซึ่งเป็นอะไรที่
อ
จะเป็นไลฟ์ที่เราได้เห็นด้วยว่าใครบ้างที่มาดูเราบ้าง
ืม อ๋อเอาของใครไวเลสถูกไหมคะน้องเขา
ใช่ ฮัลโหลครับ
สูงแล้วนี่คะสูงแล้วนะคะ
พี่แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยว ให้ติดใหม่เนาะขอขยับไมค์หน่อยครับแฟนคลับบอกว่าได้ยินเสียงน้องหยิ่นน้องวอไม่ชัด
ของใครคะของใครคะ เออ
มันเบา
อ๋อน้องแฟนคลับบอกนี่ไม่ชัดนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ไม่ชัด
เสียงเบามากไม่ได้มีถึงต้องมาใส่หูฟังเนี่ย
ติดไมค์ที่สูงหน่อยเดี๋ยว สูงที่เลย
ไม่เป็นไรใส่แล้วก็ใส่เลยแล้วกัน
ผัวจ๋า
<coughs>
ไม่ให้น้องติดเธอจ้ะ
ใช่
เออติดตรงว่านี่อันนี้
พูดดังขึ้นนิดนึงครับ
ทำไม ไม่เป็นไรนะครับผัวจ๋า
ดังครับดังครับแต่ดังน้อยครับพี่ก้องพูดดังครับ
ค่ะ มาแล้วนะคะ มาแล้วอ่ะมาเล่ามาคุยกันหน่อยบอกว่าปกติ เคยไปแคมป์ด้วยกันไหม
แคมป์เนี่ยยังไม่เคยครับจะไปแนวทะเลอะไรอย่างนี้มากกว่า
ด้วยกันแต่วันนี้เป็นครั้งแรกของทั้งหญิงทั้งวอที่จะได้ไปแคมป์ด้วยกันถูกไหม
ใช่ ครับผม
แล้วก็แสดงความสุขเลยตอนนี้จะมีระบบซูมนี่ใช่ไหมทราบใช่ไหมคะ
ครับผม
ทราบแล้วครับ
เป็นไงบ้างระบบซูม
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันตื่นเต้นที่จะได้เห็นเขาทำเหมือนเอาเขามาร่วมกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีครับเพราะว่าบางคนแบบไม่อยู่ไกลกันจากเราเรา
อืม
ใช่ใช่
ไม่สามารถมาหาเราได้ก็จะ
เออ
มาหาแบบทางโซเชียลดีกว่าทางเทคโนโลยีแบบนี้
ระบบไม่ล่ม
โลก
ดีกว่า
ใช่ไหม
โลกยุคใหม่ก็ต้องแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
เยี่ยม
New Normal เนาะหยินเนาะก็คือง่ายว่า
ครับ
1,000 คนนะคะ ที่ดูกับเราที่ได้ตอบเป็นเจ้าของ user เหล่านั้นแล้วเนี่ย ก็ได้เหมือนกับได้ไปเที่ยวกับน้องหยินกับน้องวอนะคะ
อืม
อยู่ที่นั่นเลยแล้วก็กิจกรรมก็จะมีเยอะด้วย
อืม
เริ่มแต่กี่โมงทราบไหม
เห็นว่า6 โมงใช่ไหมเริ่ม 6 โมง 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นนะคะถึงทุ่มครึ่งเป็นเวลาที่กำลังโพล้เพล้โพล้เพล้
ใช่
อืม
กำลังสนุกสนานเลยฮะเลย แต่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน
อ่าน่าสนใจครับ
ไอ
เคยดูกันยัง
โรแมนติก
พระอาทิตย์ตกด้วยกันเหรอ
ถ้าด้วยกันนะน่าจะยัง
อืม
ยังนะ
ครับยัง
จะบอกเป็นครั้งแรกที่ทั้งหญิงทั้งวอเนี่ยจะดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะ แล้ววันนั้นจะไม่ใช่พี่ไปด้วยนะ มีเซอร์ไพรส์ด้วยเป็นพิธีกรเซอร์ไพรส์ไปด้วย
อืม
อ่า
ซึ่งไม่ใช่พี่พี่จะอยู่แค่เบื้องหลังคอยติดตามดูแลการทำงานอะไรอย่างนี้เองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดโชคดีวันนั้นเนี่ยจะได้เห็นเทือกเขาด้วย
อืม
เป็นวิวที่สวยมากที่เราเลือกให้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งว่าเราเลือกให้ตั้งนาน
เรื่องเขาเห็นแน่นอนอยู่แล้วค่ะอืม
เพราะเป็น on hill
ชื่อเขาอะไรอ่ะ
เรื่องอยู่ถล่มค่ะ
ครับ
เป็นเทือกเขาของจริงนะ
ค่ะ
อ่า
บางคนจะงงว่าอาจจะใช้ CG มันไม่ใช่ CG ของจริงนะคะ
ของจริง
บอกว่าของจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ถือโอกาสไปด้วยกันเลย แล้วก็น้องหยินน้องวอก็จะอยู่กับพวกเราด้วยเลยนะตั้งแต่6 โมงถึง
หนึ่งทุ่มครึ่งครับ
1 ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ และคิดว่าวันนั้นจะมีการเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับ อะไรบ้างไหม
อ่ะ
ส่วนเซอร์ไพรส์เนี่ยผมไม่รู้เพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยทีมงานไม่บอกเราด้วยซ้ำว่าจะมีอะไร
ใช่ทีมงานไม่ยอมบอกเราครับ
นะครับซึ่งก็ต้องตามดูให้ผมเป็นล่าหมีจริงๆหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ
แต่พี่มีการเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
ว่าไป
อืม
อืม
กลัวไหม
แน่
ก็ต้องเริ่มกลัวแล้วครับขนาดนั้น
เขาคงไม่เอาเราตายใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึงตาย
ขนาดนั้น
ตายบ้าเหรอ ทั้งสองคนเป็นคนที่น่ารักพี่ทำน้องตายได้ยังไง น้องน่ารักจะตายจริงไหมคะแฟนคลับขาถ้าจริงก็ช่วยกันแฮชแท็กแฮชแท็กต่อค่ะ
เนาะ จริง
ให้ขึ้นอันดับเลยนะคะพูดถึงแฮชแท็กนิดนึงค่ะ
ก็แฮชแท็กนะครับป้ายขึ้นหน่อยครับ
โอ้
ป้าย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 
ย
ยินวอ แฮ
The
You are the
ชแท็ก
Pressure Live on Hill นะครับ
pressure life
ครับผม
อืม
ช่วยกันนะครับ
แน่นอนเลยนะคะ
อืม
และตลอดการไลฟ์สดของเราเนี่ยก็จะมีการโชว์ช่วงของ interactive ด้วย มีการพูดคุยกันด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ครับผม
เก๋ไหมล่ะ
อืม
เนาะและสำคัญสุดนะพี่จะมีช่วงนี้ด้วยนะว่าจะให้หยินกับวอเนี่ย อาจจะจับฉลากเลือกมา
อ่า
ปกตินะคะใน 1,000 คนเนี่ยนะคะจะได้ของขวัญก็แบบว่าจะได้เป็นของขวัญจากนู่นเป็น ผ้าพันคอได้กำไรได้นู่นได้นี่ แต่คราวนี้จะพิเศษสุดเลย
อืม
จะมีเพียงแค่ไม่กี่คนนะคะ ไม่กี่คนนะคะ ที่จะได้รับนะคะ คลิปพิเศษจากหยินกับวอด้วย ส่งไปให้แค่5 คน เก๋ไหม
แรนดอมเหรอ
ห้าจาก 1,000ใช่ไหมครับ
5 จาก 1,000
อืม
จะจับฉลากเอาหรือจะเพิ่มจากนั้นไหมเอาไหม ให้น้องเพิ่มลูก
อุ้ย
เพิ่มไปเลย
อยากเพิ่มก็เพิ่มตามใจน้องเยอะสิ
งั้น2,000
เดี๋ยวเดี๋ยว คน1,000เพิ่ม2,000
สะดุ้งสะดุ้ง
หญิงจ๋าตกใจเลยลูกหญิงนี่ตกใจเลยอ่ะ
แต่ว่าจะได้สิทธิ์อาจจะต้องมีบัตรเท่านั้นนะคะพี่
อ๋อแต่ว่าคนที่จะได้สิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ได้รับ คลิปพิเศษเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนที่อยู่ใน
ครับ
1,000 user นี้เท่านั้นเอง
ใช่ซึ่งตอนนี้เหลือไม่ถึง
หนึ่งร้อยครับไม่ได้หมายถึง100ใบนะราคาไม่ถึงร้อย
100 แล้วครับ คือ100ใบ ราคาไม่ถึง 100
ไม่ใช่ราคา 799
อ๋อ
โอ้ย
799 แต่เหลือไม่ถึง100ใบแล้วตอนนี้นะคะก็รีบเลย
ก็ ที่เพิมพ์เลย
เอาจริงนะ รายการไหนถ้าจะชวนสองคนนี้ไปไลฟ์อ่ะ
เอาหมดน่าจะหมด
เบอร์อะไรนะ
พิธีกรต้องเตรียมรับมือ
เว็บไซต์
กับเขาทั้งสองคนให้ดีๆอ่ะ
เว็บไซต์นะเว็บไซต์โอ้ อุ้ยทำไมหน้าตาดูเหยียดหยามพี่จังเลย
ไม่ค่ะ คุณแม่เออ
หน้าตา เขาเหมือนลูกสูงนะน้องบอกว่าไง ลืมเลยอ่ะบอกก่อนเฉพาะ 1,000 user นะคะที่จะมีสิทธิ์ได้รับนะคะคลิปพิเศษที่ส่งตรงคุณเนี่ยจากน้องหยิ่นกับน้องวอเลยใช้แค่5 user ไหมหรือจะให้ 10หรือจะให้ 6หรือจะให้8
สิบ สิบ
10แล้วกัน 10แล้วกันครับ10
10 ไปเลยครับ
โอ้โหน่ารักมากเลยขอจับมือหน่อยตายแล้ว
เลยดีกว่า
ครับผม
เป็นคนดีมากน่ารักมาก
เดี๋ยว
ให้10 user จาก 1,000 นะคะ
ใช่อ่ะ
ก็จะเป็นผู้โชคดีแต่บอกก่อนนะว่าพี่ก้องอ่ะไม่ได้มีแค่นี้นะ
มีเยอะมาก
พี่ฮะ
มีเยอะมาก
พี่มีของอ่ะแจกเป็นระยะระยะ
อืม
น่ารักมากเรียกว่าทั้ง1,000 คนเนี่ยนะที่1,000 user จะเรียกว่าสุดพิเศษจริงๆเลยนะคะแล้วก็อะไรคะสำหรับ 1,000 เนี่ยจะมีผู้โชคดีสามารถติดตามผู้โชคดีได้จากอะไรคะน้องวอ
ทาง Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับของ Sonic
Sonic Youth
Youth 1999 ครับผม
1999 นะคะก็สามารถติดตามได้ว่าใครเป็นผู้โชคดีใครจะได้รับคลิปใครจะได้รับของที่เลือกอย่างนั้นเนี่ยมากมายเลยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็มากันแบบว่า เล็กน้อยเราก็มามีน้ำจิ้มให้
เป็นที่
เคยดูใน TikTok ป่ะ
อืม เคยอยู่บ้างครับแต่ต้องเป็นอะไรเอ่ย
TikTok เนี่ยเวลาที่เราเข้าป่าเราก็ต้องมีเพลงใช่ไหมคะ
อ่า
ครับ
พี่ก็จะมีเพลงให้น้องเนี่ยได้เล่นกับพี่ดีไหมเราจะเต้นพร้อมกันหรือให้น้องเต้นกันสองคนดีคะ
ได้ครับ
ให้พี่ก้องนำก่อน
นำเลยครับเพราะว่า
ต้องอย่างนั้นเลยครับมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ให้พี่ก้องนำก่อนค่ะ
ให้เต้นนำ
เต้นนำ
แล้วก็เต้นรอบสองเป็นเขา
ใช่
อ๋อคิดบอกก่อนนะคะตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับ5แล้วนะคะอันดับ5แล้วตอนนี้บัตรเหลือเท่าไหร่คะบัตร
อืม ตอนนี้บัตรเหลือไม่ถึง100แล้วค่ะพี่
ก็มาที่
ก็คือเท่าเดิมก็คือเท่าเดิม
ที่เท่าเดิม
ครับ
เหลืออยู่ไม่ถึง100นะคะรีบเข้าไปดูกันเลยนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะเป็นแค่
ครับ
1,000 user นั่นเองนะคะเท่านั้นนะคะ
พร้อมมาลองยืนไหมคะ
ต้องยืนค่ะ
เชิญ
ต้องจะเต้นนำใช่ไหมคะเราก็จะเต้นกันนะคะ ตายแล้วแบบนี้ก็อายุเยอะเลย
พี่ก้องเต้นให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
จ้ะ
คุณแม่เต้นให้ดูก่อนหนึ่งรอบ
ลองค่ะเพลงนะคะ
มิวสิก
ลืมแล้วอ่ะลืมแล้วเต้นให้ดูหน่อยสิ พี่ลืมเหมือนกันตรงนี้เต้นดูเต้นดูหน่อยเต้นดูหน่อยเต้นดูเต้นดูหน่อยเต้นดูหน่อย
เอา
ครับ
มาครับผม
<laughs>
ยากไปนะเอาแค่นี้พอดีกว่าเอาแค่นี้พอ ใช่ไหม แล้วไงต่อนะ เอกมาเต้นเอกมาเต้น
ต้องแล้วครับขนาดนี้
ต้องแล้วอย่างนี้
สุ่มท่าไปเลยฟรีสไตล์ก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เกาหลีก่อนเลย
เรายืนดู แล้วพี่เต้นตามเพลงแล้วก็ยืนดูกันไง
3 2 1ไป
เพลงล่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันข้า
อ๋อ
มันข้า
โอเคอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคอ่ะพี่คนเดียวกันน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 ะดูนะ เพลง music
เมาคีด้านครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
ใช่ไหม อ่ะพร้อมกันแล้วเพื่อนหญิงวอสองคนแล้วกันที่ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไงก่อนนะ
คือผมอะ
พี่สอนตั้ง3 รอบแล้วเนี่ย
ปรมาจารย์ยองชุน
ผมนึกว่ากังฟู
4 3 2เพลงค่ะ
เมาคีด้านครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
โดด
ข้าแจกคานข้าแจกคานถลกหนังมันออกมา
โอ้ย โอ้ย
หนังมันออกมาหมด
เฮ้ยเขาทำได้ดีอ่ะเออได้
ล่าสัตว์เมาคีล่า
โอเคนะปรบมือเลย
โอ้ยน่ารัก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 
ปกติไม่ค่อยได้เล่น TikTok หรือเล่นไหม
ไม่ครับ
ดูอย่างเดียว
ครั้งแรกหรือมีครั้งแรกเหรอ
มีบ้างครับแต่ว่า
ถ่ายในรายการบ้างครับแบบนี้แหละแล้วก็ประมาณนี้แต่ไม่เคยฝึกมา
ไม่เคยเต้นเมาคี
อันนี้ครั้งแรก
อุ้ยแต่เต้นดีนะ
ครั้งแรกของเมา
เขาเต้นได้เขาเต้นได้
ล่าสุดตอนประมาณป .2 ประมาณ
ย้อนกลับไปสมัยไหนวะเนี่ย
เหมือนพี่หรือพี่ก็ลูกโขงเหมือนกัน พี่เป็นเนตรนารี
โอเคค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราถามคำถามกัน
ค่ะผู้ชมทางบ้านนะคะเอาไม่ใช่ทางบ้านจากพวกเราแฟนดอมติดจัดรายการทีวีไงลูก
ผู้ชมทางบ้าน
มีถามมาว่าน้องวอร์มีรองเท้าแตะคู่ใหม่หรือยังจากคุณจันเจ้า
ยังเลยครับ ตอนนี้ยังยืมคนอื่นใส่อยู่ครับ
เอาจริงเหรอ
ใช่
คุณพูดแบบนี้คุณจะได้มาอีกเป็นร้อยคู่นะ
ทำไม
เพราะว่าผมเอารองเท้าแตะ
ประมูล
ไปประมูลการกุศล
ด้วย
ใช่ของงานแพรว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ได้กี่บาทนะคุณ
ได้70,000ใช่
เหรอ โอ้โหเลิศมากเลยได้ทำบุญได้70,000 บาทอ่ะปรบมือหน่อย สาธุนะคะ
พี่ก็บอกให้ถาม ถามมาได้เรื่อยๆเลยนะ
ค่ะค่ะน้องๆแฟนดอมนะคะถามได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ก็จะตอบไปเรื่อยๆนะคะอ๋อเอารองเท้าไปประมูล
ใช่ครับเอา
ตอนนี้ไม่มีรองเท้าแตะใหม่
ใช่เพราะว่าคู่นี้คือใส่แบบใส่มาตลอดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันแข็งแรงมากครับมันไม่พังสักที ใช่
อ่ะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ถามมาว่าถ้าพี่สองคนได้ไปเที่ยวกันอยากไปที่ไหนคะ
ไปที่ไหน ไปที่ไหนก็ได้ จริงๆ
เหมือนกัน
ที่ไหนก็ได้แค่มีกันและกันอยู่
เอ้ย
ไปด้วยกัน
ใช่
ปกติไปด้วยกันที่ไหนไปที่ไหนกันบ้างปกติถ้าเกิดชวน
ปกติจะได้แต่ไปใกล้ๆครับเพราะว่าเราไม่ได้ว่างแบบติดกัน
เพราะว่าเรางาน
เพราะมันมีว่างยาวอะ
เว้นแต่จะเป็นงานที่แบบไปถ่ายรายการต่างจังหวัดอะไรอย่างนั้นแหละยังไงก็ได้ feel เที่ยวเช่นกัน
ก็อย่างนี้ก็ได้ไปสิคราวเนี้ย
ใช่
ที่เป็นแฟนดอมของเรานี่ก็ได้ไปเที่ยวด้วยเนาะถือโอกาสไปเที่ยวด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าว เจ้าอร่อยแล้วก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เลี้ยงหนูเลยค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงอาหารมื้อใหญ่ตอนเย็นเลย
ได้ครับ
โอเคก็พิมพ์มาเรื่อยๆนะคะบอกว่า ไปที่นั่นเนี่ยจะได้เห็นพี่วอจุดไฟด้วยมือไหมคะ
โอ้โห น่าจะจบไลฟ์ก็ยังไม่ติดครับ ผมว่า
เขาบอกว่าอยากจุดไฟด้วยมือ
จริงเหรอ
อยากลองดู
อยากลองดู
ใช่
โอ้แต่ต้องมือเจ็บมาก
ใช่แต่ว่าผมว่ามัน
ใส่ถุงมือได้ไหมล่ะมันจะ
คือ มันอยู่ที่ว่า
มันมีความหนืด
มันเหนื่อยด้วย
ของผิวหนังอยู่ไง เวลาที่เราแบบว่าเราหมุนกิ่งไม้นะ ถูกไหมฮะ อ่ะ
อันนี้นี่คุณกรีนบอลอยากได้กำลังใจในการลดน้ำหนักจากพี่ๆค่ะ
ใครก่อน
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับการลดน้ำหนักไม่ต้องแบบเอาลดแบบหุ่นดีมากก็ได้ขอให้มีสุขภาพที่ดีครับ แล้วก็มีทริคอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณต้องการจะลดแบบให้เยอะนะครับ คุณก็กินเยอะๆไปก่อน10 กิโล
จริงเหรอ
แล้วคุณก็ลด 11 กิโล
อ๋อ
ลดได้ตั้ง 11 กิโล
ใน10 โลแรกจะลงมาได้เหรอ
กินให้อ้วนไปก่อน แล้วค่อยมาลดแบบ
เดี๋ยวพี่ลองเอาสูตรที่ไปใช้บ้างดีกว่านะ
บางคนอาจจะไม่คุ้มไงสมมติเพิ่มไป10แล้วมันหมดไฟแล้วอะไรเงี้ยก็คือเสียเปรียบ
และยินมีอะไรมีให้กำลังใจบ้างไหม
ก็สู้ๆครับ อันนี้มันเราไปรีบไม่ได้หรอกมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็ต้องมีวินัยใช่แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยผมว่าลดไม่ได้
เพราะ
นี่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ชั่งเลยครับน่าจะ
แต่น้องก็ผอมแล้วนะ
60กับความสูงเท่านี้มันก็ balance กันแล้วอะ
พูดอย่างนั้นแหละ ไม่หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายเช่นกันก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพราะว่า
เป้าหมายคือสุขภาพดีดีกว่า
เขาถามว่าจะเห็นพี่หยิ่นกับพี่วอร์เนี่ยร้องเพลงหรือเปล่า
อ่า
วันไหน วันที่ไลฟ์เหรอ
ไปเที่ยวเขาอะไรมันก็ต้องร้องเพลง
ก็ต้องไปเขากับเราสิครับ
นี่
ก็ต้องไปเขากับเรา
เอ๊ะขัดแย้งนะไปเขากับเรา
มันเหมือนจะมีอะไรแต่มันก็ไม่มีอะไร
ไปเที่ยวเขากับเราใช่ไหม
เขาบอกว่าช่วงนี้งานเยอะมากเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยนะถ้ามองว่ามันเป็นงานที่สนุกจริงๆนะผมมองว่าอะไรก็ตามที่เราสนุกแล้วเราอยากทำมันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
จริงจริงอ่ะแล้ววอล่ะ
เหนื่อย <laughs> แต่สนุกสนุกแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าเรา
มันกายมันเรียกว่าเหนื่อยกาย
ใช่มันจะเหนื่อยกายแบบ
ที่แบบเพลียเฉยๆ
อืม แต่มันสุขใจเนาะ
ใช่
เวลาได้ไปเจอแฟนคลับมันสุขใจเนาะ
เขาตอบคำถามดีเนาะ
ใช่ไหมคะอ่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ทัศนคติ attitude คือแบบว่าโอ้ดีอ่ะ
เขาบอกว่า เข้าป่าเนี่ยพี่วอต้องดูแลพี่หญิงดีนะน้องจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบ่อยๆซุ่มซ่ามอะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับเขาชอบกรี๊ดแบบเจออะไรก็กรี๊ดไปหมด
จริงเหรอ
แบบเดินชนใบไม้เฉยๆก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอจริงเหรอหญิง
จริงครับ
แต่งเรื่องนะ
ไม่เคยแต่งเรื่อง
เป็นตุเป็นตะเลย
ย้อนไปดูในไลน์
ไปย้อนดูคลิปไหนก็ได้ครับมีหลักฐานเต็มโซเชียล
เอาเป็นว่าเวลาเขาเจอเขาชอบขี้ตกใจ
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าชอบเสียงกรี๊ดพี่หยินมากอะทุกคนแบบว่า
เดินไปเจออะไรเงี้ยเขาตกใจ ทำไมหญิงเป็นคนอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้พี่มันก็ตกใจไปเองธรรมชาติเลยผมก็แบบ
โอ้ยเสียงกรี๊ดน่ารักมากอ่ะ
อ๋อพี่กลัวป่ะ
มันก็
จะเกิดค่ะ อืม
ไม่เชิงนะก็เรียกว่าตกใจไปก่อนข่มขวัญศัตรูไปก่อน
อื
อ๋อตกใจข่มขวัญศัตร
ม
ขอได้ขู่ม
ขอไปข่มอาคุณเอกต่อค่ะ
เก่ง
อ่ามีช่วงนี้เด็กๆสอบกันเยอะให้กำลังใจในการสอบกันหน่อยค่ะ
เอาใครบ้างเอายินก่อน
ก็สู้ๆครับตั้งใจสอบขอให้ สอบผ่านไปได้ด้วยดีครับผมด้วยดี
อ่า
ด้วยดีก็คือเกรดดี
เกรดเอเกรดเอ
ด้วยเอด้วยเอ
ครับก็อยากให้เป็นช่วงที่
แล้วพี่วอ
เริ่มสอบแล้วใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนแบบอ่านหนังสือแต่ว่าตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำได้แค่ไหนแล้วก็แบบทุ่มเทกับมันให้เวลากับมันเพราะว่าช่วงเวลานี้มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวของชีวิตเนี่ยที่โตมาแล้วมันก็
อืม
ไม่ต้องอ่านขนาดนี้แล้ว
พาให้เราไปตามฝันก็ ในอนาคตได้อะก็อยากให้ตั้งใจ
อันมีสำคัญอยู่อย่างหนึ่งต้องอย่าหลอกตัวเองว่าอ่านแล้วคือผมเปรียบเทียบนะสมมุติว่าคุณอ่านหนังสือ5 นาทีแล้วเข้าใจกับไปนั่งจมอยู่ชั่วโมงนึงแล้วไม่ได้อ่านจริงๆอ่ะแล้วบอกว่าตัวเองอ่านหนังสืออยู่อ่ะไอ้1 ชั่วโมงอ่ะมันไม่มีประโยชน์สู้เราต้องอ่านให้มันเข้าใจแบบไม่หลอกตัวเองว่าเอ้ยวันนี้เราอ่านหนังสือแล้วนะอะไรเงี้ย
อื
จริงจริง
ม
ที่เป็นอย่างหญิงพูดแหละ นั่งอยู่ชั่วโมงนึงไม่ได้อ่าน
ความคิดโคตรดีเลยอ่ะ
เขาก่อนเลย แล้วก็หนึ่งชั่วโมงนั้นนั่งดูแต่ผู้ชาย อ่านแล้วอ่านแล้วแต่ไม่รู้เรื่องเลยถูกต้องมากเลยค่ะจะมีแค่สองคำถามนะคะสุดท้ายนะคะ
เราสองคำถามเหรอคะ
สุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะเอาของ
อ่ามาส่งให้พิมพ์ส่งมาเรื่อยๆค่ะมีส่วนใหญ่มันจะบอกว่าสาธุสาธุ
สาธุ
<laughs> บอกพี่ยินบอกพี่ยินให้
เลือกคำถามพี่ยินหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วพี่วอสุดท้ายหนึ่งคำถาม
บอกว่า อืม คนสุดท้ายถามมาเยอะๆนะคะหนึ่งคำถาม
มีไหมคะ
น่าจะมีสกรีนอยู่
มี
ถ้าเปรียบเทียบอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นอวัยวะแต่ละคนน่ะจะวอจะให้หญิงเป็นอวัยวะอะไรส่วนหญิงจะให้วอเป็นอวัยวะอะไร
อ่า
อวัยวะ
ใครตอบก่อน
ยากไหม วอก่อนไหม
อื
ผมก่อนเหรอ
ม
ได้ครับ โอ้โหชงมาให้อย่างนี้เลย
ถ้าเกิดพี่นะพี่เปรียบสองคนนะเป็นน้องที่น่ารักเป็นหัวใจของพี่แล้วกัน
แม่ชิปเปอร์
อะไร
ผมเหรอครับ
เขาบอกน้องเขาขนลุกพี่โก้
วอเราวอเปรียบหยิ่นเป็นอะไรคะ
เปรียบเป็น ลูกขุมขนแล้วกันนะครับ
อ๋อทำไมอ่ะ
แบบเจออะไรแล้วแบบขนลุกสู้ไง
อ้า
เอ้ยจริงเหรอ
เป็นลูกคน แล้วหญิงอ่ะ
หยุดนะฮะ
มองเป็นตาแล้วกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีตาเนี่ยเราจะไม่เห็นสิ่งสวยงามบนโลกใบนี้ไง
มา
เฮ้ย
นั่นแหละอุ้ย
โอ้ยพี่วอดูเขินเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่เป็นเลยอ่ะโอ้ยเกาหัว
แต่ เขาเปรียบเทียบกันแบบ ฉันอยู่กับอีกแบบนึง
แกพี่วอเขินแน่ๆเลยเนี่ย
ตายแล้วอ่ะให้น้องๆฝากกิจกรรมแฟน Exclusive Live นิดนึงนะคะซึ่งบัตรนี้เหลือไม่ถึง 100 ใบแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้หยินรู้สึกว่าจะแบบ
ฝากน้องๆ2 คนเลยนะคะ
บุกหนักมากอ่ะ
ให้พูดก่อน
อ่ะผมก่อนก็ได้ยังไงก็ฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับมันเป็นงานที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเพราะว่าคุณจะได้ไปเที่ยวเขากับเราเช่นกัน นะครับผมไปอยู่ในกิจกรรมต่างๆผมก็ได้เห็นคุณคุณก็เห็นผมอะไรเงี้ยก็ดูตื่นเต้นดี
อืมก็อยากฝากครับผม
นะคะก็อย่าลืมนะคะ เหลือแค่ไม่ถึง100ใบแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะวอค่ะ
ก็อยากฝากนะครับเหลืออีกไม่ถึง100ใบก็ รีบๆมา อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกับพวกเรานะครับเป็นผู้โชคดี 1,000 คนที่ได้มาร่วมสนุกกันเพราะว่า ผมดูกิจกรรมแล้วมันก็น่าสนุกเหมือนกันใช่เรามาร่วมกิจกรรมแบบนี้ด้วยกันนะครับ
น่ารักไหม พี่ต้องบอกว่าคนทำกิจกรรมหมดคือพี่เอกนะเขาเป็นคนคิดกิจกรรมแล้วก็ทีมงานพี่นัทกับพี่เก๋เขาคิดกิจกรรมให้เนี่ยเขาวางให้เลยนะคือตอนนี้ไม่พูดถึงเรื่องอะไรนะลงทุนไปก่อนเลยเต็มที่เขาจะมีนู่นมีนี่มาให้น้องสองคนเต็มที่เลยเพื่อความงามของการถ่ายทำเดี๋ยวดูแล้วกันถ้าเกิดไม่ดีก็ด่าเขาแล้วกัน นะคะก็จะอยู่เราก็จะเจอน้องหยิ่นน้องวอได้นะคะในกิจกรรมชื่อหยิ่นวอร์ The Pleasure Life on Hill นะคะวันที่ 12 กันยายนนี้นะคะเวลาของกิจกรรมก็คือ
6 โมงเย็นครับถึง
ถึง 1 ทุ่มครึ่งครับ
ทุ่มครึ่งนะคะกิจกรรมนี้ก็จะบอกว่าเลยว่าเป็นกิจกรรมสนุกมากก็คืออยู่ในซูมแค่ 1,000 user และ 1,000 user เนี้ยก็จะมีสิทธิ์นะคะ10 คนพิเศษเลยที่ได้รับคลิปพิเศษจากน้องหยิ่นน้องวอที่จะส่งตรงไปให้คุณเลยแค่ 10 คนเท่านั้น10 user นะคะแต่ user อื่นก็อาจจะได้ของเล็กน้อยจากเรามีเยอะแยะมากมายกระจายกระจายแล้วก็ตรวจรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง Facebook ของ Sonic Youth 1999 นะคะอย่าลืมนะคะว่าวันนี้แฮชแท็กได้อยู่นะคะอันนี้อันดับแฮชแท็กอะไรคะอันดับ 5 เหมือนเดิมนะคะ เอาไฟดับค่ะไฟดับไฟดับค่ะทีมงานตายแล้วอายก็ตายเลยไฟดับค่ะ เดี๋ยวตีใจเลยนะคะแฮชแท็กนะคะก็ เดี๋ยวอยากตีทีมงานเนาะ หยิ่นวอร์ลูกไอแฮชแท็กแฮชแท็ก
ก็ฝากแท็ก
ครับ
yinwar The Pleasure Life on Hill ด้วยนะครับผม
นะคะแล้วก็บอกก่อนนะคะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามอบให้กับนะคะมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กนะคะซึ่งเราก็จะสู้อุปกรณ์การแพทย์ให้เขาด้วยนะคะเป็นรวมเงินที่ซื้อกันนะคะก็ถือว่าคุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าแฟนๆน้องๆเนี่ยก็ได้ทำบุญกับพวกเราด้วยทั้ง3คนเลยแล้วก็วันงานนะคะเราจะมีพิธีกรเซอร์ไพรส์ด้วยก็จะมาร่วมกับพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนั้นพี่จะพาไปกินข้าวเย็นต่อ ดีไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่เอามากก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ผมขอเบิ้ลเลยนะขนาดนั้น
พี่พาไปเลี้ยงเต็มที่ไปกี่คนน่ะ เดี๋ยวพี่ดูจำนวนคนก่อน <laughs> ถ้าไปไม่เยอะมากเต็มที่
แต่ถ้าไปเยอะมาก
ไปเยอะก็เดี๋ยวมันเข้าประตู
เอา
อ่ะ ขอบคุณน้องหญิงน้องวอนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนด้อมทุกคนขอบคุณนิดนึงขอบคุณนิดนึง
ครับขอบคุณครับแล้วก็ ด้อมหมูยอของเราด้วยแล้วก็ไว้มาเจอกันนะครับที่งาน ครับผม
หยิ่นวอร์ The Pleasure Live on Hill นะครับฝากด้วยนะครับ
ลืมชื่องานตลอดเลยอ่ะ
ขอบคุณพวกค่ะหมูยอทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา
หมูยอค่ะ
ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเอ ครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Fandom Exclusive Live นะครับใน Hashtag #yinwarthepleasureliveonhill นะครับทุกคนซึ่งแบบโมเมนต์น่ารักมากทุกคนตอนที่ พี่หยินนะบอกว่าพี่วอเปรียบเสมือนดวงตาแล้วเขาเขินแน่ๆเลยอะโอ้โหแบบเดี๋ยวนี้เด็กมันลุกแรงมากอะโอ้โห ครับโอเคฮะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็โมเมนต์แบบน่ารักมากก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ก่อนอื่นรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe Channel ของมิกหน่อยนะครับ